พากย์กวนๆตอนกล้องแห่งอนาคต นี่คือกล้องที่สามารถถ่ายอะไรเข้าไปแล้ว และจะเห็นอนาคตของรูปภาพนั้น
ดีจังเลย เพื่อนซีฉันเจ้าโดเรมอนให้กล่องนี้ไว้ด้วย โอ้ต้องลองเล่นซะหน่อยแล้ว เริ่มจากไข่นี่ละกัน
มึงมั่วแล้วเพื่อนซีโดเรมอนนั่นมันโนบิตะเว้ย
โอ้จริงด้วยว่ะเฮ้ยเห็นอนาคตจริงๆด้วย
โหมหัศจรรย์จริงๆด้วยทำได้ไงคะถ่ายรูปให้ฉันบ้างได้ไหม
ได้สิน้องสาว หนึ่ง สอง สาม แชะ อือดูดีเลยทีเดียว ดูจนดุมดุมดุมเลยนะเนี่ยเอ้ย นี่อนาคตของเธอไปเสริมซิลิโคนมาใช่ไหมเนี่ย ดุมดุมเลยนะเนี่ย
อ่า <laughs> ใช่ค่ะอายจังว่าจะไปทำที่ยันฮีเดือนหน้าค่ะ
ถ่ายให้ฉันบ้างสิคะ ฉันก็อยากรู้นะว่าอนาคตฉันจะสวยไหมฉันจะสวยสู้เธอได้ไหม เป็นไงบ้างคะ ฉันขอดูรูปหน่อยได้ไหม
อ่ะผมมีธุระด่วน ผมขอตัวก่อนนะ
เอ๊ะ อ้าว ไปไหนล่ะคะ
เชี่ยเอ้ยกูกลับบ้านก่อนแล้วกันวันนี้ กล้องนี้มันต้องผิดพลาดอะไรแน่ๆ มันเป็นไปไม่ได้ โดเรมอน มึงอยู่ไหน ช่วยกูด้วย แล้วถ้าชอบการ์ตูนฮากวนๆอย่างนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ไอ้โดเรมอน
ยังไม่จบอีกนะกูบอกว่าโนบิตะก็โนบิตะดิไม่ใช่มึง